ผมมองเรื่องทำเล เพราะว่าอยากได้ที่มันใกล้กับบริเวณที่เราทำงาน ซึ่งมันก็เดินทางสะดวก เพราะว่าทางแฟนเขาขับรถไม่เป็น คุณครีมก็เลยแนะนำว่ามีหลังที่รัตติลมสองเนี่ย ก็เลยมาดูชอบก็เลยให้ดำเนินการครับชื่อไอซ์ครับ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset หมู่บ้านรัตติลมสองโดยผ่านคุณครีมครับ ก็คอนโดมันค่อนข้างจะมีพื้นที่คับแคบ อย่างเช่นเรื่องห้องข้างเคียงที่มีเสียงรบกวน มีเพื่อนบ้านที่ อาจจะทะเลาะกันบ้างบ่อย เรื่องที่จอดรถก็พื้นที่กับจำนวนรถ เขาไม่พอมันก็ต้องแย่งกัน แล้วก็เราก็จะมีแผนที่จะมีมีน้องก็เลยจะต้องหาบ้านหรือคือประเภทบ้านเดี่ยวที่เราตั้งใจไว้ เราอยากได้บ้านเดี่ยวเพื่อมีพื้นที่ด้านข้างบ้าน เพื่อให้ อนาคตอะไรพวกนี้ครับ ผมมองเรื่องทำเล เพราะว่าอยากได้ที่มันใกล้กับบริเวณที่เราทำงาน ซึ่งมันก็เดินทางสะดวก เพราะว่าทางแฟนเขาขับรถไม่เป็น ก็เลยต้องใช้รถสาธารณะเป็นส่วนใหญ่ เอ่อบ้านมือสองที่ผมดูเพราะว่าโดยฟังก์ชันแล้วคนอยู่อาศัยเก่าผู้อยู่อาศัยเก่าเขาทำต่อเติมอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ทาง Bangkok Asset ก็มามาบิวให้ใหม่มา ก็เลย ไม่ต้องมีภาระที่เราจะต้องไปทำเพิ่มเติมอะไรมาก ทางแฟนผมเขาดูในเว็บของ Bangkok Asset เขาก็ติดตามมาเป็นมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ ก็เลยไปดูหลังแรกที่บางบัวทอง แล้วก็ทางผมไม่โอเค คุณครีมก็เลยแนะนำว่ามีหลังที่รัตติลมสองเนี่ย ก็เลยมาดูชอบก็เลยให้ดำเนินการจองแล้วก็ยื่นกู้ดูครับ ผมชอบที่มันตรงโจทย์ของผมก็คือ ผมอยากได้เนื้อที่บริเวณรอบตัวบ้านเยอะ มันก็เลยทำให้พอไปเห็นทีแรกปุ๊บก็ตรงโจทย์แล้วประเด็นแรกก็คือพื้นที่ รอบตัวบ้านเนี่ยเยอะภายในก็จัดสัดส่วนได้โอเค การตกแต่งอะไรที่เขาบิวมาใหม่ก็โอเคก็ก็ถูกใจครับ คุณครีมก็ดำเนินการประสานงานให้ทุกอย่างทุกเรื่อง ตั้งแต่เริ่มวันจองที่เราไปดูวันแรกเราก็จองวันแรกเลย ก็ได้เป็นคิวที่หนึ่งคุณครีมก็ทำเรื่องติดตามต้องยื่นเอกสารตัวไหน เรื่องธนาคารที่จะยื่นกู้ให้ก็ดีมากเลยครับ ถือว่าทำงานได้อย่างดี ก็ดีใจครับ ดีใจว่ามันเป็นสมบัติของเราที่เราทำร่วมกับแฟน มันก็คืออนาคตครอบครัวของเรา เป็นสถานที่พักอาศัยก็คือบ้านของเราเอง ก็ดีใจครับ ก็ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นะครับ ประทับใจรวดเร็ว เอกสารก็ไม่ยุ่งยาก ทางพนักงานเจ้าที่ประสานงานจัดการให้เรียบร้อยหมดติดตามเรื่องผลเรื่องทุกอย่าง อย่างประทับใจครับ ขอบคุณครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ